อยากได้เจลแอดแมวแล้วน่าเบื่อจริงๆเลย
เจลแอดดีไง
อ่ะโอเคเก็บของเก็บของแล้วก็เหมือนเดิมครับ
เจลแอดก็ดี
ไป
เก็บของเสร็จแล้วก็วิ่งครับรออะไรล่ะขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถครับขึ้นรถ
ไอ้เหี้ย
ทำไมมันเก็บของไม่ได้
พี่บอยซ้อนท้ายหน่อยพี่
มันมันคู
มันไม่
บอย
ลดาวน์อ่ะ
เหรอ
มันกดเคมไม่ได้มันเป็นสีเทาอ่ะ
โอ้ย ฮะทำไมมันเคมไม่ได้มันต้องเคมได้ดิ
มันเค็มไปแล้วหรือเปล่า
ผมยังไม่ได้เคมไม่รู้
มันอาจจะแบบกด F แล้วกด
มันบอก time
F เด้งสองรอบอะ
limit อีกสามสิบสามสิบเจ็ดวิอ่ะแล้วค่อยไปค่อยรอแล้วกัน
ความรีเมนคือกดรับได้คือน้องกดรับไปยังกด F รัวๆเลย
กดไปแล้วสามสิบวิเรารอกันไม่เป็นไร
เฮ้ยมีคนเปิดหัว หัวแดง
เปิดหัวแดง
หัวแดงใช่ไหมเห็นละ
อ๋อไม่ใช่
ที่ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มอนเตอร์จ้า
เอ็น พี ซี
มอนเตอร์เปิดหัวแดง
หลอน
ใช่แล้ว
รถเขาแรงกันจังเลยอะ
เพราะว่าทอยใช้รถซื้อแกงไง
ไอคนเบอร์สองอ่ะไปถึงแล้ว warp ด้วยนะ
เอาเอางั้นเหรอ
วิว
เอางั้นเลยนะ
จะได้ขี้เกียจไปไงผมแม่ง
มาแล้ว
แบบเปิดเสาไหม
ไอ้ถึงแล้วก็เปิดเลยดิเฮ้ยใครถึงคนแรกเปิดดิเออ
ปลาลา ปลาลาปลาลา
เราก็ตามเขามา
warp เลย warp เลย warp เลย
ผมมาเปิดเสา
รถ
กดทิ้งไว้
เนี่ย แม่งตามหลังกูไปแล้ว
โอ้พี่บอย จี ที อาร์ เลยเหรอ
เออ
จี ที อาร์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ วัน แซด แซด
กิจ
เฮ้ย
ซีโร่ซีโร่
แจ๋วมา
แปลกๆนะรหัส ทำไมชื่อรถมันแปลกๆวะ
กูวิ่งร้อยห้าสิบแล้วมา
ใส่ต้องแบบว่า ติดรถพี่บอยแล้วแหละไอ้เฮียรถแดงแล้วแหละ
ไม่ รถแม่งลอยได้
แล้วขึ้นลงเงี้ยแอดใช่ปะ
เฮียไปไหนวะเนี่ยกู
โถพี่บอย